เอ้ย ส่งการแสดงไปเลยครับพี่น้อง
แม่ แม่
นี่ครับด้วยความสงสารลูกเลยครับ
ยังไงดีพี่เจ้าค่ะองค์หญิง
แม่ โอ้นาเอ๋ย นาตยา เราถูกโยธาถล่ม ฉัน แทบเป็นลม หน้ามืด ไม่มีที่ยึด ที่ถือ พา รถ ทั้งคู่ พาเข้าสู่ ปากน้ำศัตรู มันบุก มารุกราม มันกำลังตามมาตือน
ยังไงดีพี่เจ้าค่ะ
แม่ บอกอยู่ มันนี่ลูก ต้องลงนะลูกนะ มันนี่ลูก
ส่วนที่จะอุ้ม องค์น้อง หนีไป ตามช่องชายป่า
ลูก
เพื่อหนีกองทัพ
ต้องลงนะลูกนะ
ที่โยธา มันยกทัพมา กันดื้อ
ท่านแม่
ทำไงดีพี่เจ้าค่ะ
ลูกเห็นที่ว่าจะไม่มีทางรอด ถ้าหากว่าเราพากันหนีตายแบบนี้
อารวันหน้าเวทีครับ
ก็พากันจะล้มตายกันเปล่าๆ
ชมไกลครับ
หนีต่อไปไปเข้าหญิง แล้วราชบุตรทั้งสองพระองค์ล่ะ
มอบให้กับน้องรถเบนซ์ครับขอบคุณครับ
หม่อมฉันเป็นห่วงลูก นาตยาตัดสินใจแล้ว ว่านาตยา จะใช้ปลายดาบ สลักอักษรไว้ที่กลางใจมือของลูก ถ้าวันนี้เราต้องพลัดพรากจากกัน เผื่อวันหน้าเราได้พบเจอกัน หม่อมฉันจะได้รู้ ว่าเขาคือลูกของหม่อมฉันนะพี่คะ
องค์หญิงคิดดูดีก่อนเลยเจ้าค่ะ
ตัดสินใจนะพี่คะ อักษรพอ แปลว่าพี่ แม่ตักไว้ที่
อย่าร้องนะองค์ราชบุตร
มือซ้ายแม่ขอโทษนะลูกแม่ขอโทษนะลูก
นี่ครับ จากกัน
พอแล้ว
วันหน้าจะได้จำได้
สงสารองค์ราชบุตรไปค่ะ พอแล้ว ได้ยินเสียงลูกร้องไห้ คงต้อง มองไห้ทุกมือ โอ้องค์ราชบุตรแม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษนะลูก
อับสรทองพี่น้อง
พ่อจะเป็นคน
องค์ราชบุตรอย่าร้องพระเจ้าค่ะ องค์ราชบุตร
อักษรน้องแปลว่าน้อง นี้เสียงร้องลูกรัก แม่ใช้ ปลายดาบค่อยๆปัก หวัง สลักแทนชื่อ ระวังให้เกิดรอยแผลเป็น หวังให้เห็น กลางมือ
สร้างความเสียใจกับผู้เป็นแม่นางนาตยาเอาทุกคนร้องไป
หนีไปก่อน
โอ้ย
เอาแล้วครับ ไอโยทิน
ที่จะตามจองล้างจองผลาญด้วยไปถึงไหนวะ เอาละ น้องรถเบนซ์ไม่ต้องกลัวถ้าอยู่กับพี่ออสจะต้องปลอดภัยแน่นอน
โอ้ยออสหน้ามืดลุงนะมึงอะ ห่วงรอจริงๆไม่ห่วงแก่เลย
เอาครับโยธินครับ เฮ้ยไอ้รถเป็นงงเว้ย โลกละลายมองเห็นเด็ก
ฮะ สายเลือด สายเลือดอีนาตยาได้รามิทรมึงเลย
อย่า
เอาละครับสายยา
อย่า
เฮ้ย
ให้เด็กตาย
ไป
อย่า
ไป
อย่า
อย่าฆ่ามัน
อย่าดิ
ไป ตาย มึงตาย
เองตายเหรอ
กูตาย มึงจะปีบคอทำไมเนี่ย
แล้วจะฆ่ามันทำไมล่ะ
มึงไม่ได้ชนะกูวะฮะ
เอา
ถ้าผลไม่ดีพอจะฆ่ามึงสองตัวด้วย
ได้เลยพี่อาฟาบาทเหตุผลไม่เพียงพอกระหม่อมฉันยอมไม่ตัดหัวแต่ก่อนอื่นขอถามเลยตอนนี้พงท่านอายุเท่าไหร่แล้ว
กูเหรอ
อ่า
ยี่หกแล้ว
ยี่สิบหกแล้ว
เออ
ยังสวยอยู่เลย
หน้ายังอ่อนอยู่
หน้า
หน้าอ่อนนะแต่ปัญญาไม่อ่อนนะ
ยี่สิบหก
เออ
และอีกยี่สิบปีข้างหน้า
ยี่สิบปีข้างหน้ากูสี่สิบหกสิวะ
สี่สิบหกถามหน่อยจับดาบกำพลออกศึกออกสงครามไหวไหม
<laughs> กูโลกอะไร
โอ้ ไหวเหรอ
ไม่ไหวอ่ะ
แล้วแกจะหัวเราะทำไมอ่ะ
ก็เห็นมันเงี้ย
ต้องไม่ไหวสิฝ่าบาทเพราะฉะนั้นเก็บไอเด็กคนนี้ไปเลี้ยงเอาไว้อุปโลกขึ้นมาเป็นราชโอรสเราพอครบยี่สิบปีใช้มาเลยให้ไปฆ่าปู่ฆ่าย่าฆ่าตาฆ่ายายฆ่าพ่อฆ่าแม่มันพอมันฆ่าหมดไม่เหลือใครให้ฆ่ามันก็จะกลับมาฆ่าแล้วก็ข่มขืนเราด้วย
เฮ้ย นี่
นี่แหละดีตรงนี้เลย
เฮ้ย ไม่ได้เว้ยโอ้โห
อ่ะ
นี่เป็นความคิดที่ดีมาก
สุดยอด
แต่กูอยู่เมืองมานะ
ไอ้
แม้ความคิดวันนี้เนี่ยดีจริงๆลูกอีชิงหมาเกิด
โอ้ยความคิดฝ่าบาทก็ทำมาเสริฐนะลุยเกิดก่อนหมา เล่นหลอเล่น
ขอเดชะพระองค์ท่านเรื่องนี้ก้าวกระหม่อมไม่เห็นด้วยกระหม่อมคิดว่าความรักมันไม่มีในโลกหรอกคุณเจ้าค่ะ
เป็นความจริงพี่ค่ะคำโบราณเขาว่ากันไว้ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดก็คงไม่มิดพี่ค่ะ
เอ้ยแต่กูเชื่อในความคิดของพวกมึงสองคนถ้าอย่างนั้นไอ้หนูเป็นลูกพ่อนะลูกนะ
ยิ้มหวาน ไอ้นี่ ไอ้แก หนู
อืม
ทำสังฆทานป้าสักที
เออเอางี้ถ้าอย่างนั้นตั้งชื่อลูกกูสิว่าว่าควรชื่ออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยฟาบาทจะตั้งชื่อสุ่มสี่สุ่มห้าดูกันผู้ชายผู้หญิง
ไป
ให้ดู ผู้ชายผู้หญิงมันเนี่ยไม่รู้อ่ะเก็บมันมา
อะไรลูก
อะ ไปยิ้มแล้วไง จะดูขอดูหน่อยลูกผู้ชายผู้หญิง อ๋อใช้ได้
ผู้หญิงผู้ชาย
ดอกจะปีแล้วเปี้ยว
เฮ้ย
อีจังไร
นี่ตั้งชื่อลูกกู
ตั้งชื่อตั้ง
นะ
ตั้งชื่อ ไอเด็กคนนี้ หน้าตาน่ารัก ผิวพรรณจังดี ปากติดตาติดแม่จริงๆแน่ยิ้มยิ้ม ไอ้งามไส้ ขนาดน่ารักอย่างนี้พ่อยังไม่ค่อยอยู่บ้าน แต่ก็ไปเป็นบางครั้งบางคราวไปซื้อข้าวซื้อนมให้ลูก ไอเด็กคนนี้ฮะ
เดียว ไอ้เหี้ย
เสียงจากสวรรค์ ไอเด็กคนนี้หน้าตาน่ารัก จะขอขนานนามว่า ประยุทธ์ ประยุทธ์ เอาช่วยกันเอาไปไหนเอาไปไหน นะอุ้ยผมกันดิเฮ้ยไปไหนกันช่วยกันดิช่วยกันนะประเทศชาติจะเจริญนะช่วยกันดิไปมือดิเลยนะถ่ายทำไมถ่ายทำไม ถามเลยถามมาเลย ถามให้มันเออมีสาระหน่อยไม่นึกถามเลยถามไปช่องไหนกันรู้เรื่อง
เออเออ
คิดว่าอยากเป็นไหมคิดว่าอยากเป็นไหมไม่ได้อยากเป็นหรอกปะโถยเหนื่อยเนี่ยทำงานเหนื่อยผมไม่ทำให้ใครทำอ่ะ
เออท่านครับท่านครับ
ไม่ได้ไม่ได้ว่า
ผมมีอะไรถามหน่อยครับ
ถามผมเรื่องอะไร
ไอ้ภาคใต้อะครับ
ครับ
ที่เขาวางระเบิดกันนะเขาวางทำไมอะฮะ
อ๋อมันหนัก เขาวางไว้มันหนักระเบิดหนัก
อ๋อมันหนักแล้วแล้วทำไมวางระเบิดเสร็จต้องวางเรือใบด้วยครับ
อ๋อวางเรือหางยาวแล้วมันเกะกะ วางเรือใบ
อ๋อแล้วไอ้ที่เขาเผาโรงเรียนเนี่ยจับได้หรือยังครับ
รู้รู้ใครเผา
แล้วใครใครเผาครับ
น้ำพริกน้ำพริก
แล้วแล้วจับได้นะฮะ
จำไม่ได้หรอก
เอ้าทำไมอ่ะ
น้ำพริกลงเรือ อ้าวงงเลย งงตลกเล่นงง
โอ้ยไม่รู้เรื่อง
แล้วไปไปฮะ
ไปครับเออพอดีว่าเห็นรถตู้จอดอยู่ตรงนี้ฟิล์มดำมืดเลยไม่รู้รถใคร
อ๋อถ้าผมลงจากเวทีผมอาจจะไม่ต้องเดินอ่ะ
มีรถมาจอดเทียบเลย
โดนอุ้มสิที่ผาย เล่นยังไงมุกเนี้ยเอาไอ้ทิศไปไหน
ตั้งชื่อกัน
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นกูตั้งเลยก็ได้
ได้ตังค์ได้จ้องจะเข้ามึง
ตู้กูลงแต่ไรเพราะฉะนั้น กูจะขอขนานนามลูกกู ราชบุตรมินทา
ไป
เชิญเสด็จพี่
โอ้